ครับ อันดับแรกเราก็หาเนื้อตอนงามๆมาเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงครับ ที่ขาดบ่ได้ครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้หลุดมือครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผม กับผมบ่าวโจ๊กนะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาสิมาพูดคุยกันถึงเรื่องลาบกับก้อยครับ ต่างกันจั่งใดครับ หลายๆ คนก็ยังสิสงสัยอยู่นะครับเนาะ ว่าการแยกระหว่างลาบกับก้อยนี่คือหยังนะครับ ที่จริงนะครับ ลาบกับก้อยมีหลายทฤษฎีนะครับ บางทฤษฎีนะครับ ลาบนะครับ ก็คือการสับนะครับ ให้ละเอียดนะครับ ก้อยคือการซอยนะครับ ซอยห่างๆ ซี้นะ ก็เอิ้นลาบก้อยนะครับ แยกกันจั่งซี้นะครับ บางหม่องนะครับ บางพื้นที่ก็ว่าลาบคือการเฮ็ดให้สุกนะครับ ก้อยคือการเฮ็ดให้ดิบนะครับ ก้อยสิออกรสชาติเปรี้ยวนำนะครับ อย่างเช่น ก้อยกะปอม ก้อยแง้นะครับ ก้อยไข่มดแดงนะครับ ก้อยงัว ก้อยเนื้อนะครับ หลายๆ ก้อยนะครับ ก็แยกย่อยได้ประมาณนี้นะครับ คำว่าลาบนะครับ คำว่าก้อยนี่นะครับ มีมาแต่โดนแล้วนะครับ และก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาในการตั้งชื่อนะครับ เพราะว่าคำว่าลาบมันไปพ้องเสียงกับลอลิงสระอา ภอสำเภานะครับ ที่แปลว่าโชคลาภนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอาหารลาบนี่เป็นอาหารมงคลนะครับเนาะ และก็ลาบนะครับบ่ได้มีแค่ภาคอีสานนะครับ ทั้งภาคเหนือเพิ่นก็มีคือกันนะครับเนาะ ครับ แถมอีกก้อยหนึ่งนะครับ ก็คือก้อยดึกนะครับ ที่มาของคำว่าก้อยดึกนะครับ ก็อย่างที่ฮู้กันดีนะครับ ว่าภาคอีสานเฮานะครับ สมัยก่อนนะครับ ก็เน้นเป็นเกษตรกรรมนะครับ การหาอยากหากินก็เป็นการล่าสัตว์ซะส่วนใหญ่นะครับ คือสมัยก่อนนี่พ่อบ้านสิออกไปหาล่าสัตว์นะครับ ก็สิไปกลับมาก็สิดึกนะครับ ก็ตี 1 ตี 2 คันสิให้แม่บ้านเป็นคนมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินก็สิเป็นการเกรงใจนะครับ นายพรานหรือว่าพ่อบ้านนี่ก็สิซอยเอาเนื้อนะครับ มาใส่ข้าวคั่วหอมๆนะครับ ก็เฮ็ดเป็นก้อยกินกันยามมื้อคืนนะครับ ก็ถือว่าเป็นก้อยดึกนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่าก้อยดึกนะครับ พี่น้องสุคนนะครับ ทางอีสานน่าสิฮู้จักคำว่าก้อยดึกดีนะครับ สมัยก่อนสิแม่นเอิ้นก้อยดึกก็คือนำงานแต่งนะครับเนาะ มีงานแต่งงานมงคลต่างๆนะครับ ยามมื้อคืนก็สิไปกินก้อยดึก ว่าไปบุญเดือนสี่ สิก็สิไปกินก้อยดึกกันนะครับ เพราะว่ามีการล้มงัวล้มควายกันนะครับเนาะ พี่น้องนะครับ ทางบ้านพี่น้องล่ะ คำว่าก้อยกับลาบต่างกันจั่งใดครับ คอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับเด้อ ช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็สิเป็นสูตรนะครับ การเฮ็ดก้อยของผมเองนะครับเนาะ กะเป็นก้อยเมืองอุดรนะครับ แซ่บนะครับ เจ้าของเฮ็ดก็ว่าแซ่บนะครับ แต่ว่าพี่น้องลองไปเฮ็ดลองเบิ่งครับ ว่าสิแซ่บคือกันบ่นะครับเนาะ เอาละครับ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะต้องอำลาพาจาก อย่าลืมเบิ่งท้ายคลิปด้วยครับ การเฮ็ดก้อยครับ ขอบคุณครับ ครับ อันดับแรกเฮาก็หาเนื้อตอนงามๆ มานะครับเนาะ อย่าให้มันติดเอ็นนะครับ ถ้ามีเอ็นก็ลืบออกนะครับ หั่นตามที่ต้องการเลยครับ ต่อมาก็เฮาก็เตรียมผักไว้นะครับ ก็มีต้นหอม แล้วก็ผักชีนะครับ หรือว่าหอมป้อมบ้านเฮานี่แหละครับ แล้วก็ซอยหอมหัวแดงนะครับ หรือว่ามันไผมักหอมแขกก็ใส่หอมแขกนะครับ ส่วนตัวผมมักหอมแขกหลายกว่านะครับ เตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงครับ ที่ขาดบ่ได้ครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้หลุดมือครับ ใส่ไปหลายหน่อยนึง เกลือครับ รสดีนะครับ ต่อมาก็ใส่บักพริกครับ ผู้ใดมักแซ่บหลายก็กินหลายครับ แซ่บน้อยๆ ก็กินน้อยๆ ครับ ต่อมาก็เป็นข้าวคั่ว สิให้แซ่บก็ต้องเป็นข้าวเหนียวคั่วเองครับ ใส่น้ำปลาน้อยนึงครับ สูตรของผมนี่สิใส่ปลาแดกนำนะครับ เพราะว่าทางบ้านผมใส่ปลาแดกนำครับ บางคนก็ว่าใส่ปลาแดกบ่ได้ว่าซั่น แต่ว่าทางบ้านผมใส่ครับ นัวเลิกครับ แล้วก็ใส่บีนะครับ เป็นคนมีดีครับ ต้องพกดีไว้ตลอดครับในตู้เย็น แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนเบิ่งนะครับ แล้วก็ซิมนะครับ อย่าคนหลายนะครับ คันคนหลายมันสิกลายเป็นส้มเด้ คนหน่อยเดียวครับ แล้วก็ซิมเบิ่ง แซ่บแล้วก็พอครับ เตรียมผักใส่เลยบัดนี้เฮาครับ อันนี้ก็ใส่ผักลงไป แล้วก็ซกเล็กซกเล็กอีกจักหน่อยก็พอครับ บ่ต้องคนหลาย คือจั่งว่าล่ะครับ คนหลายมันสิเป็นส้ม ผู้เฒ่าเพิ่นว่าว่า เป็นอันสิ้นสุดครับ เตรียมจัดจานขึ้นเลยครับ อันนี้เป็นผักญี่ปุ่นนะครับ เป็นถั่ว ถั่วเพิ่นปล่อยให้มันเป็นต้นอ่อนนะครับ ก็สิคล้ายๆ ต้นอ่อนทานตะวันบ้านเฮาล่ะครับ ผมพันมักมันกรอบนะ มันหวาน กรอบหอมดีนะครับ เดี๋ยวเป็นอันว่าเฮาก็เตรียมขึ้นโต๊ะนะครับ ไปกินข้าวแลงนำกันนะครับเนาะ
มาเด้อกินข้าว